แฮทรักโลก รักใจเรา ทุกความเท่ ก้าวไปด้วยกันกับแฮท
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับรีฟไนท์นะคะ วันนี้นะคะจะเป็น อี พี สองของรีฟไนท์นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ยังติดตามรีฟไนท์อยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะรีฟไนท์ก็จะมาบอกว่าน้ำหอมรีฟที่รีฟไนท์ใช้ อี พี หนึ่งนะคะ ที่ว่าเพื่อนๆถามกันมาในคอมเมนต์ว่ารีฟไนท์ใช้น้ำหอมอะไรคะทำไมไม่ไม่โชว์เต็มๆหน่อยหรือว่ายังไงก็คือแบบเออวันนี้ก็จะมาบอกว่าน้ำหอมที่รีฟไนท์ใช้อะก็จะเป็นตัวน้ำหอมออเดนะคะ น้ำหอมออเดตัวนี้ตัวนี้เลยที่รีฟไนท์ใช้ อี พี แรก ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่น Bluebell นะคะ มันจะมีสามกลิ่นนะคะของน้ำหอมออเดแต่รีฟไนท์ได้เลือกใช้เป็นน้ำหอม Bluebell นะคะ วันนี้นะคะรีฟไนท์ก็จะมาบอกว่าน้ำหอม Bluebell ที่รีฟไนท์ใช้อยู่อะ คือแบบมีความรู้สึกยังไงหรือว่ากลิ่นประมาณไหนนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอม Bluebell หรือว่าน้ำหอมออเดกลิ่น Bluebell นะคะ ที่ว่ารีฟไนท์ใช้อยู่ทุกคนคะเดี๋ยวรีฟไนท์จะมาฉีดให้ดูว่ากลิ่นจะประมาณไหนแบบอยากให้ทุกคนอะเข้าถึงแบบว่าที่รีฟไนท์ฉีดและรีฟไนท์แบบให้ทุกคนสัมผัสนะคะ เดี๋ยวรีฟไนท์จะดู กลิ่นจะแบบว่ามีความสดชื่นหอมสะอาดแล้วก็แบบว่า แบบฉีดไปโรงเรียนแบบว่าสามารถแบบหวานๆให้ทุกคนแบบว่าเราคนรอบข้างได้กลิ่นแต่แบบกลิ่นติดทนนะตัวนี้อ่ะรีฟไนท์แนะนำเลยว่าตัวเนี้ยติดทนมากคือแบบได้ความสัมผัสจากธรรมชาติแล้วก็กลิ่นสะอาดแบบเป็นสิ่งที่แบบรีฟไนท์ชอบมากรีฟไนท์ใช้มาหลายตัวแล้วคือแบบมันมีสามกลิ่นแต่รีฟไนท์ยังเลือกกลิ่น Bluebell อยู่ทุกคน Bluebell เนี่ยคือแบบกลิ่นดีมากคือรีฟไนท์แนะนำเลยถ้าแบบว่าใครไลฟ์สไตล์แบบชอบกลิ่นสะอาดแบบสดชื่นแบบเหมือนกินดอกไม้ทั่วๆไปทุกคนรีฟไนท์แนะนำตัวนี้เลยคืออยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจมากๆคือเป็นกลิ่นหอมละมุนมากเลยค่ะแบบผสมผสานความสดชื่นของดอก Bluebell แล้วก็ดอกลาเวนเดอร์แล้วก็มะลิขาวนะคะตัวนี้ที่รีฟไนท์ใช้อยู่ของกลิ่น Bluebell นะคะก็จะมีดอกลาเวนเดอร์มะลิขาวปราศจากน้ำหอมนะคะทุกคนทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีการระคายเคืองไหมหรือว่ามีแอลกอฮอล์ที่เยอะไปไหมคือรีฟไนท์แนะนำเลยตัวนี้ ตัวนี้เลยตัวนี้น้ำหอม Bluebell คือถ้าใครชอบแบบความสดชื่นหรือความธรรมชาตินะคะรีฟไนท์แนะนำคือเป็นน้ำหอมออเดนะคะที่ว่าตอนนี้นะคะวัยรุ่น Gen Z หรือวัยรุ่นทุก gen นะคะ นิยมใช้กันอยู่ตอนนี้รีฟไนท์ไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวของหมดค่ะถ้าของหมดนี้รีฟไนท์หาซื้อยากมากคือแต่ว่ากลิ่นที่อยากให้แนะนำก็คือกลิ่น Bluebell กลิ่น Bluebell เป็นกลิ่นที่รู้สึกมีความสดชื่นแบบใครที่ชอบแบบกลิ่นสะอาดหรือว่าแบบ ไม่ชอบกลิ่นที่ฉุนไปอะตัวนี้เพราะปกติรีฟไนท์จะไม่ชอบน้ำหอมที่ฉุนแล้วรีฟไนท์ได้เปิดเปิดใจลองใช้ดูอะคือตัวนี้แบบดีมากคืออยากให้ทุกคนเข้าไปลองนะคะและแพ็กเกจนะคะแพ็กเกจของตัวนี้ก็จะเป็นรีไซเคิลได้ด้วยเราสามารถรักโลกไปด้วยกันได้นะคะแบบไม่เป็นขยะให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วยังมีกลิ่นที่ติดทนนานอีกด้วยนะ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยนะทุกคนคือแบบทุกคนไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยแม่งน้ำหอมกินน้ำหอมหมดแล้วไม่ใช่ว่าแบบยังไม่ทันฉีดเลยยังไม่ทันออกจากห้องแล้วกินหมดคือตัวนี้ติดทนนานมากรีมนะอยากบอกอยากแนะนำทุกคนเลยแล้วคือแบบว่าไม่ทดลองกับสัตว์นะคะทุกคนคืออย่างที่เรารู้กันว่าผลิตภัณฑ์บางตัวจะไปทดลองกับน้องกระต่ายแต่น้องกระต่ายนะคะก็คือแบบน่าสงสารมากแต่ตัวนี้นะคะของน้ำหอมออดีนะคะคือเราไม่ทดลองกับสัตว์นะคะทุกคนเราอยากให้ทุกคนแบบว่าสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่รักโลกแล้วก็สนับสนุนที่แบบว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ทดลองกับสัตว์หรือไม่เบียดเบียนกับสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะคือแบบอยากให้ แบบอุดหนุนหรือว่า support แบรนด์เขานะคะคือแบบ มันอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าผลิตภัณฑ์บางตัวยังทดลองกับสัตว์อยู่เลยแต่แบบนี่นะคะน้ำหอมออดีนะคะเราไม่ทดลองกับสัตว์และไม่ใส่แอลกอฮอล์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ยังรีไซเคิลได้อยู่นะคะคือเราแบบโลกมันก็ร้อนพอแล้วเราก็อยากให้ทุกคนมาลองเปิดใจลองใช้น้ำหอมออเดที่ดีมในใช้อยู่เป็นน้ำหอมกลิ่นแบบบลูเบลนะคะ น้ำหอมกลิ่นบลูเบลนะคะจะเป็นกลิ่นที่ตอบโจทย์ทุกคนมากไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบน้ำหอมที่กลิ่นฉุนไปหรือไม่ชอบน้ำหอมที่หวานเกินไปอันนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะติดทั้งติดทนนานทั้งกลิ่นน้ำหอมสะอาดไม่หวานไม่ฉุนไม่คือแบบไม่มีแอลกอฮอล์ทุกคนคือแบบดีในแนะนำเลยนะคะคือแบบแนะนำจริงๆแต่ว่าอย่าไปบอกใครเยอะนะคะเดี๋ยวของหมดค่ะจากที่ริมในนะคะได้แนะนำผลิตภัณฑ์น้ำหอมออดีกลิ่นบลูเบลไว้ให้เพื่อนๆรู้จักกันแล้วนะคะใน อี พี แรกที่ริมในได้ใช้นะคะต่อมานะคะ vlog ที่สองนะคะริมในก็จะแบบพาเพื่อนๆนะคะไปสวนจตุจักรกันจะพาไปชมดอกไม้นะคะที่เป็นไวรัลในโซเชียลอยู่ตอนนี้ก็คือแบบว่าสวนจตุจักรแบบนี้ก็คือภาพนี้เลยค่ะเดี๋ยวริมในขึ้นภาพให้ตรงนี้เลยก็คือเราอยากให้เพื่อนๆนะคะไปสัมผัสกับธรรมชาติกับริมในก็คือแบบเราอยากไปรู้ว่าดอกไม้ที่เราจะไปดูอ่ะมันตรงปกไหมหรือว่าเขารีวิวเกินจริงริมในก็อยากจะพาเพื่อนๆไปสัมผัส vlog อี พี สองกับริมในนะคะไปเจอกันที่สวนจตุจักรนะคะบ๊ายบาย
사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสวนจตุจักรแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาสวนดอกไม้กันนะคะว่า จะสวยตรงปกเหมือนที่เราได้ขึ้นรูปกันหรือเปล่า
You, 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 yeah. You, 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 yeah. 바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 오늘만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能让你的心一直松？思念已经有光，我只能暗中摸索，别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you，让爱在朦胧，跟着心跳又想触碰到你心里的面孔。Baby you，让爱在冲动，快主动再奋勇，怎么你不懂？Baby you, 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 yeah, you, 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 yeah. 바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 오늘만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 当我守在你的肩，时间请放慢一点，是永远陪在你身边，记录你每个笑脸，你的想法，哦，虽然丰富我的脸，暧昧的气息太危险，把自己红了脸。오늘은 안 된다고 말하지 마。
โอเคค่ะ หลังจากที่เราไปตลาดหัวมุมมาเสร็จนะคะ ไปปิดพิธี ที่ขายตลาดที่หัวมุมกันมา วันนี้นะคะเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ เราได้กลับถึงหอแล้ว เดี๋ยว vlog ที่สองนะคะ เราขอปิดจบแค่นี้แล้วก็ติดตาม vlog ที่สามนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปไหนกันต่อเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย